ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้า นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
กราบสวัสดีคุณแม่แล้วเพื่อนๆสหธรรมิกทุกท่านค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก่อนที่จะมาปฏิบัติเนี่ย ตั้งใจเต็มที่เลยว่าตายเป็นตาย <laughs> เลยขาเป๋ไปก่อนที่จะมา
อ๋อ
ตั้งใจว่าคลานไปก็จะไป ถ้าต้องถึงต้องคลานก็จะไปให้ได้ ก็เลย <laughs> มารผจญ ขาเดี้ยงก่อนก่อนที่จะมา แล้วก่อนที่จะมานี่ก็มีโควิด พระอาจารย์ก็ให้ตัดสินใจว่า ถ้ามาแล้วถูกกักตัวจะมากันไหมให้ตัดสินใจ ตัดสินใจแล้ว ไปเป็นไป ตายเป็นตาย
อืม
คนเราเกิดมาครั้งเดียวก็ต้องตายเหมือนกัน
อืม อืม
ก็ตัดสินใจมา แล้วมา มาที่ปฏิบัติที่นี่ สถานที่สัปปายะมากค่ะ แล้วทุกอย่างสัปปายะ บุคลากรก็สัปปายะ ทุกคนสัปปายะหมดเลยค่ะ แล้วก็น้อมนำคำสอนที่พระอาจารย์ตักเตือน ก็น้อมนำเอาอานาปานสติมาเจริญ ก็ได้อารมณ์ที่ดีค่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไร แค่นี้นะคะ
สิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็จะเอาไปปฏิบัติในใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าจะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ ก็ขัดเกลากิเลสในตัวเอง ก็นำไปปฏิบัติ ก็ปฏิบัติอยู่ทุกวันอยู่แล้วค่ะ ที่ได้เรียนรู้นี้ก็เอานำไปปฏิบัติในประจำวันเพื่อขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทนา